สวัสดีครับพบกันแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่ครับ วันนี้พ่อขวัญก็มาทำบุญวันแม่เนาะวันนี้นะครับก็ได้ถือโอกาสได้ถ่ายคลิปให้ พ่อแม่สีได้ดูเลยนะครับบนพระใหญ่นะครับวันนี้เนาะ ก็มาทำบุญวันแม่นะครับวันนี้นะครับก็มาดูรอบๆของวัดพระใหญ่ในวันนี้อีกนะครับวันนี้เนาะ เพราะว่าพ่อขวัญก็ไม่ได้ทำบุญนะครับวันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งเนาะเป็นวันแม่ของเราเนาะ ก็มาทำบุญให้คุณแม่นะครับที่ได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะพ่อขวัญก็มาทำบุญให้คุณแม่นะครับ แม่พ่อขวัญก็ล่วงลับไปแล้วเนาะ ก็มาทำบุญกับวัดพระใหญ่นะครับวัดพระใหญ่ครับวัดอยู่ใกล้ๆเนาะแล้วก็มาทำบุญก็ถือโอกาสได้ ถ่ายคลิปให้พ่อแม่สีได้ดูนะครับบนพระใหญ่ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับบรรยากาศวันนี้นะครับตอนเช้าก็ฝนตกเนาะวันนี้ฝนตอนเช้าฝนตกนะครับนี่ก็บรรยากาศรอบๆนะครับมองดูข้างล่างนู้นครับดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะเห็นวิวทะเลสวยๆเลยนะครับข้างล่างนะครับ มองลงไปก็จะสวยงามมากเลยนะครับเพราะว่าเราอยู่ที่สูงนะครับอยู่ที่สูงก็จะเห็นทั้งเมืองเลยนะครับทั้งเกาะเลยนะครับทั้งเมืองทั้งเกาะภูเก็ตเลยนะครับสวยงามมากเลยนะครับบนเขานี้นะครับ ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับเพราะช่วงนี้ก็ พิษโควิดก็ไม่มีนักท่องเที่ยวที่จะมาเดินเล่นนะครับมาดูอยู่พระใหญ่เนาะ อันนี้ก็บรรยากาศก็จะเงียบเหงามากๆเลยนะครับวันนี้ครับ นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งของภูเก็ตนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นฝั่งกาลัน ฝั่งกะตะเนาะฝั่งกะตะนะครับอยู่แบบนี้นะครับฝั่งกะตะนะครับ อยู่บนเขานี่ก็จะมองเห็นชัดมากๆเลยนะครับสวยงามมากเลยนะครับจะอยู่ที่สูงกว่าที่พ่อควานอยู่เนาะ ตรงนั้นก็จะเป็น ปางช้างนะครับอยู่ตรงนู้นก็จะขึ้นมานี่ก็ประมาณ2 กิโลนะครับขึ้นมานี่ก็จะสูงมากๆเลยนะครับนี่ก็เป็น ตรงนั้นก็เป็นอ่าวฉลองนะครับอ่าวฉลองไปนู้นครับนู้นก็เป็นเมืองภูเก็ตนะครับมองเห็นสวยงามมากเลยนะครับนู้นครับ บนเขาพระใหญ่เนาะวันนี้ เมื่อกี้ก็ทำบุญออกมาแล้วนะครับทำบุญออกมาแล้วเนาะ วันนี้ก็ไม่ได้ พาลักกี้มาด้วยนะครับลักกี้ก็ขึ้นมาไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะพาลักกี้ไปไหว้พระก็แล้วกันครับไหว้พระตรงที่เคยไหว้นะครับ นี่ก็มีนักท่องเที่ยวไม่เยอะนะครับไม่เยอะนะครับ บนพระใหญ่นะครับ เดี๋ยวทำบุญเสร็จแล้วก็ขึ้นไปไหว้พระใหญ่ก่อนนะครับทีนี้พ่อขวัญก็จะ ขึ้นไปไหว้บนพระใหญ่ก่อนนะครับนี่พระใหญ่สวยงามมากเลยนะครับบนเขาวันนี้ บรรยากาศโดยรอบนะครับบรรยากาศโดยรอบของพระใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นทางขึ้นที่จะไปไหว้พระใหญ่นะครับนี่ เส้นทางขึ้นเดินไปนะครับเดินไป ที่จะไปขึ้นไปไหว้พระใหญ่นะครับ เมื่อกี้พ่อขวัญก็ ทำบุญถวายสังฆทานไปแล้วเนาะคราวนี้ก็มาไหว้พระใหญ่ก่อนนะครับ ก็ได้ถือโอกาสได้ถ่ายคลิปลงเลยแล้วนะครับวันนี้นะครับให้พ่อแม่สีได้ดูนะครับว่าพระใหญ่เป็นยังไงบ้างนะครับ น่ามาเที่ยวหรือเปล่าเนาะ โอ้ยังขึ้นไม่ถึงเลยนะครับ นี่ครับอยู่ใกล้ๆเลยนะครับองค์พระใหญ่นะครับสวยงามมากเลยครับ เหมือนอยู่บนสวงสวรรค์เลยเนาะนู่นครับ มาดูได้นะครับมาชมได้นะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาสูงแล้วนะครับตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกฟากหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ ขอไปไหว้พระใหญ่ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ไหว้พระใหญ่เสร็จแล้วนะครับพอขวัญก็ไหว้พระใหญ่ไปแล้วก็จะให้ดูรอบๆพระใหญ่เลยนะครับตอนนี้ครับบรรยากาศตอนรอบๆนะครับ นี่ก็เป็น <coughs> เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับตอนนี้นะครับเกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วเนาะแต่ยังไม่เสร็จเท่าไหร่เนาะ ครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับอยู่บนเขาพระใหญ่นะครับมองลงไปข้างล่างนู้นก็ จะเห็นหมดเลยนะครับจะเห็นหมดเลยนะครับ เห็นทั้งเมืองภูเก็ตเลยนะครับบรรยากาศโดยรอบนี้ครับเพราะว่าเราอยู่ที่สูงนะครับสูงที่สุดเลยนะครับตรงนี้เนาะ มองลงไปก็จะสวยงามมากเลยนะครับข้างล่างนะครับ เราอยู่แถวรอบนี้ครับให้ดูทุกซอกมุมของพระใหญ่นะครับนี่องค์พระนะครับ สวยงามมากเลยครับบนเขาสูงมากเลยเนาะ เราอยู่ที่สูงก็จะมองสวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวพ่อขวัญจะพาไปดูทุกๆซอกทุกมุมนะครับนะครับพระใหญ่เนาะ เดี๋ยวมาดูอีกฟากหนึ่งครับฟากหนึ่งของ เมืองภูเก็ตนะครับอีกฟากหนึ่งของเมืองภูเก็ตนะครับ นี่เลยครับอีกฟากหนึ่งนะครับมองอีกฟากหนึ่งนะครับ มองลงไปฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งกะลนนะครับฝั่งป่าตองเนาะฝั่งป่าตองฝั่งกะลนนะครับ นี่ครับป่าตองนะครับ อีกฟากหนึ่งของเมืองภูเก็ตนะครับอยู่บนเขานี้จะเห็นสองฟากฝั่งเลยนะครับเพราะว่าที่สูงนะครับ จะเห็นชัดมากเลยนะครับจะเห็นชัดมากเลยนะครับตรงนี้นะครับ มองเห็นทั่วเลยนะครับทั่วเกาะภูเก็ตนะครับรอบๆเลยเนาะ เดี๋ยวกลับแล้วครับกลับแล้วนะครับตอนนี้นะครับเดินกลับแล้วนะครับ กลับไปหาน้องลักกี้นะครับหาน้องลักกี้นะครับ ตอนนี้ก็เดินกลับแล้วครับผม สวยงามมากเลยครับบนเขานะครับอยู่ที่สูงนะครับ วันนี้ฝนก็จะตกนิดหนึ่งครับตอนเช้าเนาะ อากาศก็ไม่ร้อนนะครับวันนี้อากาศไม่ร้อนเลยนะครับ อากาศดีมากเลยนะครับวันนี้นะครับอากาศดีมากเลยนะครับแต่ไม่มีนักท่องเที่ยวเนาะ เดินอยู่เกือบคนเดียวเลย เนาะ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเดินมาเท่าไหร่นะครับ ปกติก็จะเยอะนะครับปกติก็เยอะนะครับ ตอนขากลับนะครับ นี่ไปข้างล่างนี้ เห็นหมดเลยนะครับเห็นหมดเลยนะครับ ข้างล่างนะครับ ชัดมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นพระใหญ่นะครับองค์ใหญ่ที่สุดในภูเก็ตนะครับ นักท่องเที่ยวมาก็จะมาถ่ายรูปนะครับมาถ่ายรูปจุดตรงนี้นะครับ มาเที่ยวได้นะครับมาเที่ยวได้นะครับมาเที่ยวมาไหว้พระใหญ่นะครับขอพรพระใหญ่นะครับ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับก็พ่อขวัญก็ได้มาทำบุญนะครับวันนี้ครับ ขอพรให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ หายโรคหายภัยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแม่ด้วยเนาะมาทำบุญ ให้กับ คุณแม่ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะ เป็นสิริมงคลกับตัวเราด้วยนะครับวันนี้นะครับ ไหว้พระใหญ่เสร็จแล้วก็พาลักกี้มา วันนี้ก็พาลักกี้นะครับไหว้พระใหญ่เสร็จเมื่อกี้นะครับก็พาลักกี้ ไปไหว้พระใหญ่ก่อนนะครับลักกี้ยังไม่ได้ไหว้พระใหญ่นะครับวันนี้วันแม่ด้วยเนาะ เดินตามมาแล้วครับนู่นครับสาวสวยของเรานะครับ มาแล้วครับนู่นครับ จะพาขึ้นไปไหว้บนวัดพระใหญ่ด้วยก็ไม่ได้นะครับเขาไม่ให้เข้าเนาะถ้าเขาให้เข้าก็น่าจะพาไปได้นะครับ มาแล้วครับนี่ ขาบอะไรมาด้วยเนาะวันนี้ วันนี้พ่อขวัญก็ได้ไปทำบุญมาแล้วเนาะเมื่อกี้นะครับ วันนี้ก็น้องลักกี้มาไหว้พระก่อนนะครับวันนี้เป็นวันแม่ด้วยเนาะเป็นวันสำคัญนะครับขอพรพระใหญ่นะครับขอพรพระใหญ่นะครับ วันนี้ก็มาไหว้พระใหญ่ก่อนนะครับลักกี้พาลักกี้มาไหว้พระใหญ่ก่อนเนาะ ขอพรพระใหญ่นะครับให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพ่อพ่อแม่แม่สีด้วยเนาะวันนี้นะครับเป็นวันแม่นะครับเป็นวันแม่นะครับมาทำบุญแล้วก็พาน้องลักกี้มาไหว้พระใหญ่นะครับพระใหญ่ก็หายไปเลยนะครับเสร็จแล้วลุกขึ้นได้แล้ว โอเคจ้า เสร็จแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ก็ เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งเนาะเป็นวันแม่นะครับระลึกถึงพ่อแม่ที่ มีพระคุณต่อเรานะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับวันนี้เนาะ พลาใหญ่หายไปไหนแล้วนู่น มีหมอกด้วยนะครับวันนี้มีหมอกครับฝนตกก็ไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะครับ วันนี้ก็ได้พาสาวสวยของเรานะครับมาไหว้พระใหญ่ด้วยเนาะวันนี้นะครับแต่ไม่ได้ไปวัดด้วยนะครับไม่ได้ไปทำบุญกับพ่อขวัญนะครับพ่อขวัญไปคนเดียวเนาะ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ1คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะชมคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณพ่อแม่สีทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมคลิปของเราในวันนี้นะครับขอบคุณครับผม